Fulfill your minute. Happy times. Nine.
กฤษ AF หก ไบรท์ AF เก้า แม็ก เบนจิ มาริว โบ๊ท แพรว และจ๊ะโอ AF สิบสอง พบกันแน่นอนใน Happy Time Campus วัยใสปลอดเซ็ก ตอน AF สิบสอง Freshie School Tour and รุ่นพี่ ความสนุก Unlimited จากศิลปิน True Fantasia ที่มาพร้อมความรู้ของวัยใสในการป้องกันให้ปลอดภัยแบบ safe sex วันศุกร์ที่ หก พฤศจิกายนนี้ ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมส่งเสริมวัยใสโดย บริษัทฟอร์ติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เอ็กซ์ ซี Clinic เพราะคุณคือคนพิเศษ Special One for Me Mazda เชียงใหม่ ถ้าเป็น Mazda ต้อง Mazda เชียงใหม่ สินปราณีลิสซิ่ง ขาดเงินทุนหมุนเวียนปรึกษาหมู่เฮาเจ้าเหนือ ไอคอนไอทีเชียงใหม่ The Modern Love ไอ ที Center Fitness Thailand Enjoy Your Workout ตู้บุญเติม ตู้เติมเงินออนไลน์ True Fantasia และปตทพลังที่ยั่งยืน
Happy time. ninety-eight F M.
จะสุขจะทุกข์จะเดือดจะร้อนอารมณ์ไหนๆให้ฟังเพลงจะอิ่มจะหิวจะง่วงจะหาวอยากสบายใจให้ฟังเพลงเพลงเพราะๆเรามีมากมายไม่จำเป็นต้องไปที่ใดเติมความสุขทุกเวลา ได้ที่ Happy Time
เติมความสุขทุกเวลาค่ะกับ เก้าสิบแปด Happy Time เติมความสุขทุกชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะพูดคุยกับพี่กฤษแล้วก็น้องไบร์ทนะคะ มี เอส เอ็ม เอส มาเยอะมากๆ รู้สึกว่าสลงผู้ชายเสียงนุ่มคนนี้ใช่ไหม วันนี้กฤษมา รอฟังนะคะ แล้วก็ขอเพลงที่ใดในโลกด้วยค่ะ คุณขอมาเราจัดไปนะคะ ก่อนที่จะพูดคุยกับกฤษกันในช่วงนี้ด้วยนะ
ทั้งชีวิตที่ผ่านมาการเวลาหมุนพาใครมากมาย ให้พบกัน เพื่อรำลาตอนสุดท้ายชินกับรักที่ผิดหวังที่ยังไม่ชินสักครั้งความเดียวดาย ต้องเหงาใจ กี่ครั้งจึงจะได้พบ ยังคงเฝ้าตามหาหนึ่งคนที่ฟ้าสร้างมาเพื่อกัน คนที่จะ บอกกับฉัน ว่ารักแท้ยังเป็นเรื่องจริง โอ้ ขอแค่รู้ตอนนี้เธออยู่ ไหนฉันจะไปบอกรักให้ฟังใกล้ๆ Wanna hear that I love you รักษาเธอไว้ให้ดี คนที่ฉันบอกรักคนสุดท้ายอยู่ในบนโลกใบนี้ แค่เพียงได้พบสักที Baby ฉันยอมไม่รักใครอีกแล้ว Oh, hey. แม้จะต้องเหงาหัวใจโอ้แต่เชื่อใจในรักแท้ โอ้สักวันคงได้ดูแลตราบลมหายใจ สุดท้ายฉันยังเฝ้าตามหาหนึ่งคนที่ฟ้าสร้างมาเพื่อกัน คนที่จะ บอกกับฉัน รักแท้เป็นเรื่องจริง Oh ขอแค่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหนฉันจะไปบอกรักให้ฟังใกล้ๆ Wanna hear that I love you รักษาเธอไว้ให้ดี คนที่ฉันบอกรักคนสุดท้ายอยู่ในบนโลกใบนี้ แค่เพียงได้พบสักที Oh baby ฉันยอมไม่รักใครอีกแล้วอีกแล้ว ขอแค่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหนฉันจะไปบอกรักให้ฟังใกล้ๆ You wanna hear that I love you and I wanna hear that you love me too ขอแค่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหนฉันจะไปบอกรักให้ฟังใกล้ๆ Wanna hear that I love you รักษาเธอไว้ให้ดี คนที่ฉันบอกรักคนสุดท้ายอยู่ในบนโลกใบนี้ แค่เพียงได้พบสักที Oh baby ฉันยอมไม่รักใครอีกแล้ว I love you and I wanna hear that you love me too Oh baby ฉันยอมไม่รักใครอีกแล้ว Oh baby ฉันจะพบเธอได้ที่ไหน
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ <laughs> อยากจะพูดคำนี้ซะเหลือเกินนะคะ ขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยอ่ะเจ้าของเพลงเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีคร
เสียังนุ่มๆเหมือนเดิมไม่
บ
เออ
เปลี่ยนแปลงเลยเราเคย
ขอบคุณครับ
เราเคยโฟนอินพูดคุยกันแล้ว
ใช่แล้วดีเจนกไปเที่ยวไหนมาครับ
อ่า
เห็นรูปในเมื่อกี้ลองเปิดดูใน Facebook
น้องแอบไปเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะ ไปแบบบ้านระเบียงดาวไปแม่กำปองไปอะไรที่มันอยู่แบบต่างอำเภอไปไกลๆใช่ไปสัมผัสอากาศหนาว
อ๋อ ตามอำเภอ ครับผมก็ไปเที่ยวมาครับพร้อมกับแผลที่เท้านะครับ
ที่ไหนคะ ทำไมอะคะ
อ่าไปเที่ยวทะเลมาแล้วกระโดดน้ำแล้วไปโดนหินใต้น้ำ <laughs> เดินขากระเพกกระเพก
อุ้ยอันนี้ไม่ต้องคุณหรอกอุ้ยเจ็บมากไหมคะ
นิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับยังมาได้ฮะ
พรุ่งนี้โชว์สเต็ปได้ไหม
ได้อยู่ฮะแต่อาจ้จะแบบเป็นปามี่ไม่ใส่รองเท้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะบายั
สวัสดีคร บ
บายสบายดีเปล่าอ่ะ
สบายดีครับ <laughs>
เอ๊ะ
เชื่อว่าตอนนี้แฟนคลับมันไส้ดีเจนกทั่วประเทศแล้วนะคะ ต้องบอกว่าไบรท์มาเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกมาเชียงใหม่บ่อยไหมคะ
ครับผม มาสองสามครั้งเองฮะ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็ประมาณครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามอากาศเป็นไงบ้างมาทั้งสามครั้ง
<laughs> ครับ โหก็ตอนเช้าอากาศดีฮะคือชอบมากคือน้อยใจตัวเองโชคชะตาตัวเองว่าทำไมต้องไปเกิดภาคใต้นะ
ค่ะ
ร้อน
อือฮึ
เฮ้ย
มาก
<laughs>
<laughs> คืออยากอยากอากาศหนาวบ้างไง
ขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อ
แต่จริงๆเชียงใหม่ก็ร้อนนะ
เออ
เฮ้ยแต่ก็น่าจะหนาวนะฟันออกปาก
จ้า
ไม่ใช่ละ อย่ามา
<laughs>
อ๋อ
ว่าใบเขานะเขาโพดเลย <laughs> ดีใจลำเอียงไปหรือเปล่า
โอ้ย
โอเค ให้ทักทายชาว Happy Time กันนิดนึงแล้วกันค่ะเมื่อกี้คุยกันมานิดเดียวเองค่ะ
ครับ ครับผมก็ทักทายทุกๆท่านนะครับผมที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฮะก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับผมถึงซิงเกิลละกันนะฮะเดี๋ยวรอฟังละกันพวกเราทั้งสองคนมีมาฝากครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็ของไบร์ทเป็นเพลงวาระสุดท้ายครับผม ของพี่กิต
ที่ใดในโลกเมื่อสักครู่นี้เมื่อกี้เปิดไปนะครับก็เห็นเห็นว่าเข้าชาร์จด้วยใช่ไหมครับ
อืม
เข้าแล้วค่ะ
เย้
เข้าแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ของพี่อีต้องบอกว่า
ดีใจ
พอพอเราโฟนอินไปช่วงก่อน
ครับผม
ช่วงก่อนพอโฟนอินปุ๊บเราก็เปิดเพลงใช่ไหมแล้วก็มีคนส่ง
ครับผม
เอส เอ็ม เอส บอกเฮ้ยเพลงนี้พอนะ
อ๋อขอบคุณ
เพลงนี้
อื
ครับ
พอนะ แต่ว่าหลายๆคนก็ยังคงเข้าใจว่าพี่กิตหนีจากวันทูทีโซมาเรียบร้อยแล้ว
ม
ยังครับ
<laughs>
เราต้องบอกใหม่เราต้องแก้ไขใหม่
ต้องบอกว่าคืออ่าหนีมาเที่ยวคนเดียวแล้วกันฮะแต่การทำงานยังทำงานกับพวกน้องน้องๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นว่านชัยแล้วก็แท็บด้วย
ค่ะ นึกว่าจะมาเป็นบอยแบนด์คู่ไบซี่
โอ
โอ้้
ย
ไบบอกว่าให้เป็นวาระสุดท้าย
พี่กิตพี่กิตโดนผมกลบหมดเลยถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมโดนไบ
อ๋ออ๋อ
ผม ไบไบอย่าไม่อยากให้เมานะ
จ๋า
ค่ะ
อ่าอ่า
ไบนะฮะเห็นเท่ๆป๊อปล็อกอย่างเอา
อย่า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 
ได้เยอะ
อะไรเอ่ย
เห็นอย่างนี้นะฮะพอ
no no
ค่ะ
เจอเพลงแบบว่าโจ๊ะโจ๊ะขึ้นมานี้คุณไบไบเขาเป็นสายสายนั้น
สเต็ป สเต็ปมาเต็มที่
กาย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 นี่นี่เห็นไหม
โอ้โห เสียใจจังเลยคุณผู้ฟังไม่เห็นแต่ดีเจน้องเห็นนะคะแอบอยากถ่ายคลิปให้ทันจังเลยไม่ทันจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโชว์ได้ไหม
เดี๋ยวผมจะจัดให้หนึ่งดอกฮะ
เออ
เออ
เดี๋ยวดูซิว่า เวลาไบร์ทเขาโจ๊ะเนี่ยเขาจะสนุกสนานแค่ไหน
นั่นน่ะสิเพราะว่าวันนี้แฟนคลับมาเยอะมากๆเลยต้องบอกว่าของไบร์ทก็ไม่แพ้กันนะกระแสเพลงคือจริงๆแล้วเนี่ยเพลงของไบร์ทอ่ะเข้าชาร์ต
ครับผม
Happy Time ทั้งหมดสิบห้าสัปดาห์แล้ว
โอ้ยเยอะมาก
แล้วคือ แล้วคือเข้ามาตกลงไปแล้วด้วย
อืม
เราขึ้นมา
ตก
ครับ
อีกใช่ไหม
ตกลงไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอ่อพอมีกิจกรรมอย่างเงี้ยดีเจเราก็แซวแบบเฮ้ยไบร์ทจะมานะไม่สงสารน้องเหรอเออ
อ่า เออ
แฟนคลับไม่ยอมแพ้เลย
<laughs>
ไม่ยอมแพ้จริงๆตอนนี้ขึ้นมาอีกเป็นไปได้
โอ้โห ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากฮะ
อ่ะต้องขอบคุณแฟนคลับถ้าบอกแฟนคลับได้หนึ่งคำจะบอกว่าอะไรคะ
อ่าเงินที่โหวตไปผมไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็ขอบคุณครับขอบคุณพวกพวกเขาฮะที่แบบว่าทำคือถ้าไม่ได้พวกเขานี่คือทุกชาร์ตนี่ไม่มีเพลงผมแน่นอนนะครับผมต้องก็ขอบคุณเขาละกันที่เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันครับ
<laughs> ค่ะ <chuckles> ไม่ ค่ะ อือฮึนะคะอ่ะเราพูดถึงเรื่องเพลงกันมาค่อนข้างจะนิดนึงละเรามาพูดถึงเพลงกันให้แบบเต็มที่กันนิดนึงดีกว่า
ครับผม
อ่าได้ครับ
เผื่อทุกคนจะได้แบบว่า present แล้วก็แนะนำกับซิงเกิลของตัวเองเพราะว่าบางครั้งบางคนอาจจะยังไม่เคยฟังไงอ่ะลองแนะนำกันดูเอาไบร์ทก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม อ่าไปครับ
อ่าครับผมก็ชื่อเพลงวาระสุดท้ายนะครับผมก็เป็นเพลงแนวพ็อปร็อกฮะ
ค่ะ
ก็ เกี่ยวความรักครับผมก็คนอกหักน่าจะชอบนะฮะเพลงนี้ก็โหระบายเต็มที่เลยเพลงนี้ก็เป็นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของของคนสองคนที่
ค่ะ
คือกำลังจะจบลงแล้วอะฮะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังทำใจยอมรับไม่ได้
ค่ะ อือฮึ
แล้วแบบ มันโหยหวนนะพี่มันเสียใจมากอะไรเงี้ย
โหยหวนเดี๋ยวนะ
โหยหวนเลยทีเดียวคือ
เออ
โหยหาไหม
ร้องไห้
ก็ก็โหยหาโหยหวนเหมือนกัน
โหยหวนโหยหวนจะออกเป็นแนวแบบอาบัติอาบัติแต่ผีเปรตอะไรอย่างงี้
เฮ้ ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ไม่
เอาเป็นแบบโหยหาความรักอะนะ
อ่าโหยหาไม่อยากเสียมันไป
อ่าฮะ ค่ะ
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
อ่
า
ใช่เหมือนเป็นวาระสุดท้ายของความรักของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
า วาระสุดท้ายที่เราจะต้องกลายเป็นใครก็ไม่รู้
ใช่
เป็นคนที่อะไรก็ไม่รู้
เป็นคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ในรถครับ
ค่ะ
ผมขอเมาส์นะฮะ
ว่า
อะไร
น้องไบร์ทเขามีวาระสุดท้ายเวอร์ชั่นภาษาใต้ด้วย
น่า
จริงเหรอขอนิดนึงได้ไหมอ่ะนิดเดียว
พี่กิตไม่น่าเลย
ไหนๆก็ไหนๆละ
คือไบร์ทคือเล่าให้ฟังก่อนไบร์ทก็เป็นคนนครศรีธรรมราช
อ่าครับ
ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็นั่งร้องคนเดียวอยู่ในรถซึ่งผม
ผม
อ่าฮะ
คิดว่ามันน่าสนใจ
อ่าฮะ
อยากให้แฟนคลับได้ฟังเวอร์ชันนี้จริงๆนะฮะ
ขอบคุณพี่กฤษมากทุกคนขอเสียงปรบมือด้วยนะคะดีเจนกช่วย
โอ้โห
น้องไบร์ทโดนพี่เผายับเลยครับ
อ่า
<laughs> นิดนึงแล้วกันนะนิดนึงนะโอเค
<laughs> สักนิดนึงสักนิดนึงค่ะ
วาระสุดท้ายฉันกลายเป็นแค่คนอื่นรู้แล้วว่าฟื้นยื้อเธอต่อไปไม่ได้ประมาณนี้
โอเค ชอบมากเลยอ่ะชอบมากเลยแล้วจะบอกว่าแอบอัดไว้ด้วยนะ
อ้าว
เผื่อวันไหนแบบปล่อย
กำ
ปล่อยปล่อยเพลงนี้เข้าก่อนสิเออเพลงจริงไงเอ
เออเอ
โอ
อ้
อ
ให้แบบว่าน่ารักน่าชัง <laughs> ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะน่ารักมากๆพี่กรีดพี่กรีดพี่กรีด
โอ้โห ไม่น่าหลวมตัวเลย
ครับผม
คะ
ครับ
มีเวอร์ชันภาษาอื่นให้เราฟังบ้างไหม
คือเนี่ยผมคือผมเป็นคนภาคจริงๆเป็นคนอยู่กรุงเทพมาตลอดคือพูดภาษาอื่นไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวอยากจะร้องเป็นภาษาเหนือ
อ่ะฮะ
ขอแค่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหนถ้าถ้าถ้าเป็นอุกำเมืองต้องพูดยังไงนะฮะ
พูดกับเมืองต้องพูดอะไรนะคะเอามาอีกรอบ
ขอแค่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหน
ขอ ขอแค่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหน ขอแค่ฮู้
ขอแค่หู
ตอนนี้
ตอนนี้
น้องอยู่ไหน
น้องอยู่ไหน
น้องอยู่ตังใดน้องอยู่ตังใด
ขอ น้องอยู่น้องอยู่ต่างใด
โอเค
ขอแค่หูน้องนี้อยู่ต่างใด
นึกว่าไม่ใช่ละ
ได้ไหม เหรอ
นึกว่าไม่
สำเนียงไม่ได้จะไปสับสนกับน้องน้องใบนิดนึง
เออออก
ขอแค่
เอาเป็น
สำเนียง
รู้ตอน
งี้ดีกว่า
ใต้นะ
นี้เธออยู่
ไปทำกันบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโชว์ในงาน
ดีฮะเดี๋ยวผมทำการบ้านคืนนี้ดีกว่า
โอเคได้งั้นพูดถึงสิ่งนั้นก่อนดีกว่าแนะนำกันนิดนึงดีกว่าเรารู้สึกว่าเราจะสนุกสนานกันมากค่ะเป็น
โอเคครับ ครับที่ใดในโลกครับ
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงจากโปรเจกต์ของ One Two Three Soul นะครับยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่ด้วยกันอยู่เพียงแต่ว่าอ่ากฤษมาคือกฤษเพลงเดี่ยว
ค่ะ
เพลงว่านตามมาแล้วนะครับ
ค่ะใช่
ใช่นะครับครองโลกแล้วเดี๋ยวจะมีของแท็บมาให้ได้ฟังกันด้วยซึ่งเพลงนี้เราเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเรื่องราวการค้นหาครับค้นหาใครสักคนที่จะเหมือนเป็นคู่ชีวิตเราเงี้ยครับกับประโยคนึงในเพลงที่บอกว่ามันบ่งบอกเพลงนี้ได้มากเลยคือ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ฉันบอกรักคนสุดท้ายอยู่ไหนบนโลกใบนี้อย่างเงี้ยครับก็เหมือนกำลังค้นหาความสุขในบั้นปลายชีวิตอาจจะไม่ถึงบั้นปลายเหมือนเป็นความสุขในชีวิตในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับแค่ใช้ชีวิตที่มีความสุขก็ความรักอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
อืม ค่ะ อืมนะคะก็ตอนนี้ก็ปล่อยมาแล้วเข้าชาร์ตแล้วเรียบร้อยนะคะ
อืม ใช่แล้ว ขอบคุณมากครับ
ใครที่อยากจะรู้ว่าเพลงนี้อารมณ์ไหนบ้างนะคะอาจจะไปฟังวาระสุดท้ายของไบรท์ก่อนอกหักมาใหม่ๆพอฟื้นตัวได้ก็ไปหารักแท้ที่ใดในโลก
อ่า ค้นหา ครับผม
อืม
พยายามขายคู่กัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เออ
<laughs> อ่ะเดี๋ยว
มาก
มันเชื่อมกันได้
ติดตามติดตามเพลงของแต่ละคนได้ช่องทางไหนบ้างคะ
นะครับก็ของกฤษที่ในโลกนะครับจริงๆของเราทั้งสองคนเลยแล้วกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อ่า True Fantasia ครับ
ค่ะ
ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook
อืม
หรือว่าจะเป็น Twitter
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ YouTube Channel สามารถ Search เพลงที่ใดในโลกได้มี เอ็ม วี ให้ได้ชมกันแล้ว
ค่ะ
ได้อาหนิงนิรุตศิริจันยามาถ่ายทอดด้วย
ค่ะ
ครับผม
นะครับอย่างของไบร์ทก็
ของไบร์ทก็อ่าคนทำงานเยอะฮะของไบ
ฮะ
ค่ะ
ร์ทก็ได้พี่ว่านไฉแต่ง
ค่ะ
กีตาร์ก็พี่ฟุ้งเบเทอร์เบเทอร์
อืม
ค่ะ
คอรัสได้อ่าพี่พัชชามาช่วยด้วยโอ้
เอาเหรอเอาเหรอ
เยอะมากนะครับผมเพลงนี้
<laughs> เหมือนจะแอบอิจฉาเขาเบา
ก็ รู้สึก รู้สึกเป็นเกียรติมากครับผม
ครับ
ๆค่ะ
ก็ฝากด้วยแล้วกัน
อู้ทำไม เพลงผมมีมีกิจมีว่านฉะกิจกิจแต่งทำนองว่านฉายแต่งเนื้อร้องแท็บทำดนตรี
ฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กิจร้องกิจคอรัส
<laughs> คือทำกันเองไง
กิจ กิจดับเอ่อเอ่อมีกิจกับว่านไฉสองคนนะฮะ
รู้สึกว่าอันนี้อันนี้ไม่ได้น้อยอกน้อยใจอะไรโอเค
เปล่าครับก็คือเป็นเป็นมันมันมันโอเคมันโอเคในการทำงาน
มันโอเคแล้วโอ
อ่าพี่
ครับผม
เคนะ
พี่เขาโปรแล้วไงผมแบบว่ายังยังเพิ่งเพิ่งกระต้องกระต้อยเพิ่งเข้าวงการเพลงอะไรอย่างงี้
อ่า พี่ พี่กฤษบอกว่าเดี๋ยวเพลงหน้าพี่กฤษจะช่วยใบทำ
เออ
ได้เมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่เหมือนกัน
เอ
ค่ะทำเป็นภาษาใต้ใช่ไหม
อ
ใกล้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 อย่างนั้นนะ
<laughs>
โอเค เดี๋ยวเราให้ฝากน้องๆกับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้กันนิดนึงดีกว่าค่ะ
นะครับพรุ่งนี้ครับเราจะไป school tour กันที่โรงเรียนสาธิตเชียงใหม่
ค่ะ
นะฮะเจอกันแน่นอนนะครับก็บ่ายสองโมงกฤษก็เตรียมเพลงที่ในโลกไปร้องให้ฟังกันสดๆด้วยแล้วก็
ครับ
ค่ะ
จะมีเพลงพิเศษอีกหนึ่งเพลงร้องให้ร้องให้ได้ฟังกันแล้วไบร์ทก็จะมีอะไรพิเศษไหมครับ
วาระสุดท้ายครับผมแล้วก็อ่าเพลงมันๆสักหนึ่งเพลงนะครับ
ครับผม ฮะ
ให้น้องๆร้องตามกันครับ
นี่
โอเคนะคะ ไปเจอกันพรุ่งนี้เนาะจริงๆ กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปจนถึง
ครับ
ครับผม
บ่ายสามก็เดี๋ยวศิลปินของเราก็จะไป standby แถวนั้นรออยู่แล้ว
ครับผม
โอเค ไปเจอกันได้ถ่ายรูปกันได้ ไป ถ่ายรูปนี่ ถ่ายรูปได้ใช่ไหม
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้ครับถ้ามีถ้ามีจังหวะเดี๋ยวปกติเวลาไปทุกที่เราก็จะมีการ
ถ่ายได้ครับ
ค่ะ
เซลฟี่หลังจากที่เราเล่นเสร็จ
ใช
อ่
่
เราจะ
า
เซลฟี่ร่วมกับน้องๆที่ไปดูเราด้วยครับ
โอเคนะคะดังนั้นพรุ่งนี้ไปเจอกันได้
ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยทั้งสองท่านด้วยขอบคุณมากๆนะค
ขอบคุณดีเจนกครับ
ขอบคุณมากครับ
ะ ขอบคุณค่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณผู้ฟังขาเวลา อาจจะไม่พอแต่นกจะพยายามให้พอให้ได้
เพราะ
จัดเลยแล้วกัน
รักมันคงน้อยไป
วาระสุดท้ายค่ะ
ทำให้หัวใจ ไม่ได้ ไปต่อ ฉันจะไม่ฝืนใจ เพราะยังไงแล้วเธอก็คงจะเลือกเขา ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่เจ็บขนาดนี้ ถึงเวลาที่เธอจะทิ้งกันใช่ไหม วาระสุดท้ายฉันกลายเป็นแค่คนอื่น รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไปไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเท่าไรไม่มีความหมายก่อนจะเหลือแค่ความเดียวดายสุดท้ายฉันมีแค่เจ็บสถานเดียว ควร ควรจะทำเช่นไร กับชีวิตที่ ไม่มี เธออยู่ ไม่รู้วิธีหายใจ ในวันคืนที่มันไม่มีเราอีกแล้ว ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่เจ็บขนาดนี้ ถึงเวลาที่เธอจะทิ้งกันใช่ไหม วาระสุดท้าย ฉันกลายเป็นแค่คนอื่น ก็รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไปไม่ได้ ว่ารักสุดท้ายรักเธอเท่าไรไม่มีความหมายก่อนจะเหลือแค่ความเดียวดายสุดท้ายฉันมีแค่เจ็บสถานเดียว วาระสุดท้ายฉันกลายเป็นแค่คนอื่น รู้แล้วว่าฝืนยื้อเธอต่อไปไม่ได้ วาระสุดท้ายรักเธอเท่าไรไม่มีความหมายก่อนจะเหลือแค่ความเดียวดายสุดท้ายฉันมีแค่เจ็บสถานเดียว เมื่อรักกำลังจะตายสุดท้ายฉันคงต้องเจ็บ และหายไป
Happy Time ninety-eight F M.
เรียบร้อยนะคะคุณผู้ฟังกับการสัมภาษณ์ศิลปินจาก AF12 แล้วก็รวมถึงพี่กฤษและน้องไบร์ทด้วยนะคะ ซึ่งศิลปินจะมาร่วมสนุกกับเราค่ะในกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะคะ ใครที่ว่างๆ ไปเจอกันได้เลยรับรองว่าความสนุกเสิร์ฟตรงให้เต็มที่เลยทีเดียวค่ะ ก็เจอกันได้เลยนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆ ที่ต้องบอกว่า เก้าสิบแปด Happy Time ของเราร่วมกับ True Fantasia มอบให้กับชาว Happy Time เชียงใหม่กับ Happy Time ใบใสปอดเซ็กตอน AF12 Freshie School Tour and รุ่นพี่นั่นเองนะคะ ก็น้องๆมาทักทายกันแล้ว แนะนำกิจกรรมแล้วพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่งานเที่ยงวันเป็นต้นไปเลย ก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันตลอดตลอดทั้งงานเลยทีเดียวค่ะ
Happy Time ninety-eight F M.